สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อ่านแล้วอ่านเล่าพอดแคสต์ พอดแคสต์ที่จะหยิบเอาเรื่องราวจากหนังสืออันหลากหลาย มาให้กับคุณ ใน อี พี นี้นะครับก็จะเป็นหนังสืออีกเล่มนึงครับที่พิมพ์ออกมาค่อนข้างจะนานแล้วนะครับ เป็นหนังสือธุรกิจครับที่เขียนโดยคุณกรณ์ จาติกวณิชชื่อว่ากล้าลุยไม่กลัวล้ม คุณกรณ์เนี่ยครับก็นับได้ว่าเป็นผู้ที่มีประสบการณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางธุรกิจ ทั้งทางเรื่องของภาคการเงิน แล้วก็แน่นอนครับเรื่องของภาคการเมืองด้วยนะครับ โดยที่ในเล่มนี้ครับจะเป็นเรื่องราวในการก่อตั้งธุรกิจของ สิบสอง นักธุรกิจไทยนะครับ ที่เป็นนักธุรกิจชื่อดังเลยนะฮะ โดยที่จะมีการสอดแทรกเอาความเห็นเชิงธุรกิจของคุณกรณ์เนี่ยไว้ในท้ายบทด้วยของแต่ละคนที่คุณกรณ์ไปสัมภาษณ์มานะครับ ใน อี พี นี้เนี่ยผมขอเลือกเอาเรื่องที่ผมชอบเนี่ยของนักธุรกิจนะครับมาคุยให้ฟังสามคนครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ คนแรกครับก็คือเจ๊จงหมูทอดครับ เจ๊จงหรือชื่อจริงว่าคุณจงใจกิจแสวงนะครับ หรือที่เราเรียกกันว่าเจ๊จงหมูทอดเนี่ยครับ เป็นคนที่เรียกได้ว่าไม่ได้มีโอกาสในการเรียนที่ดีนักนะครับ เพราะว่าที่บ้านเนี่ยมีฐานะค่อนข้างยากจน โดยเจ๊จงเนี่ยเรียนจบแค่ชั้นป หก เท่านั้นเอง แล้วก็ภายหลังเนี่ยได้มาเรียนศึกษาผู้ใหญ่จนจบมสามนะครับ ในช่วงนั้นเนี่ยนะครับ ช่วงแรกของเจ๊จงเนี่ยครับก็ทำอาชีพทั่วไปครับ ไม่ว่าจะเป็นการรับจ้างซักผ้านะครับ แล้วก็หลังจากแต่งงานเนี่ยเขาก็ขายของนะครับ อยู่ที่บนแฟลต โดยที่ได้เงินมาแค่วันละประมาณ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเอง ซึ่งเจ๊จงเนี่ยครับก็ประเมินดูแล้วว่าถ้าทำแบบนี้ต่อไปเนี่ยไม่พอกินแน่นอน แล้วก็ไม่พอเลี้ยงลูกด้วยนะครับ เจ๊จงก็เลยแก้ปัญหาโดยการที่ลองเอาของเนี่ยครับใส่รถแล้วก็ไปขายตามที่ต่างๆนะครับ โดยที่วันแรกเนี่ยขายแค่สองชั่วโมงเท่านั้นเองได้เงินถึง สามพัน บาททีเดียวนะครับ ก็ฟังดูนะครับ เหมือนจะเริ่มดีแล้ว แต่ว่าหลังจากนั้นครับ พอทำต่อมาเรื่อยๆเนี่ย กิจการก็ดีขึ้นดีขึ้นนะครับ แต่ว่าด้วยความที่หน้าใหญ่นะครับ เจ๊จงเนี่ยหลังจากที่เริ่มได้เงินมานะครับ ก็สงสารคนอื่นครับ ที่เป็นคนที่ฐานะเนี่ยไม่ค่อยดีเหมือนกัน แล้วก็ไม่ค่อยมีโอกาสในเรื่องของการที่จะไปกู้หนี้ยืมสินจากทางแบงค์นะครับ ก็เลยชวนคนรู้จักเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยมาเล่นแชร์กัน ทีนี้พอเล่นแชร์เนี่ยครับ ก็มีบางคนที่เขาโกงนะครับ ก็เลยเกิดหนี้ครับ ทีเนี้ยหนี้เนี่ยเยอะมากเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าทุกอย่างที่มีเนี่ยโดนยึดไปแทบจะหมดเลยนะครับ ถึงขนาดที่ว่า หลังจากนั้นเนี่ยครับเจ๊จงก็ได้มาเปิดนะครับขายอาหารตามสั่งแต่ว่าไม่มีอุปกรณ์เลยอุปกรณ์เนี่ยก็คือต้องไปยืมเพื่อนมาหมดเลยนะครับ ก็ ขายอาหารตามสั่งไปเรื่อยๆครับจนอยู่มาวันหนึ่งนะครับ ขายดีนะครับวันนั้นเนี่ยขายดีก็เลยมีแท็กซี่เนี่ยเขาเข้ามาแนะนำว่า ให้เจ๊จงเนี่ยลองทำแบบบุฟเฟ่ดูสิถ้ายังขายแบบนี้อยู่เนี่ย ก็จะเหนื่อยมากนะครับ เจ๊จงนะครับหลังจากได้ฟังแล้วเนี่ยก็รู้สึกสนใจเหมือนกันแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าการขายข้าวแกงแบบบุฟเฟ่เนี่ยต้องทำยังไงนะครับก็เลยวันรุ่งขึ้นครับก็เลยชวนหลานเนี่ยไปดูไปดูเสร็จปุ๊บก็เลยมาลองทำดูนะครับเปิดขายเป็นข้าวแกงแบบบุฟเฟ่ยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยก็ ขายดีมากเลยนะครับ ขายเรียกได้ว่าอาหารเนี่ยหมดตั้งแต่ตอนเที่ยงเลยหลังจากนั้นก็กลับบ้านไปนอนพักผ่อนได้นะครับ ทีนี้พอทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยครับเจ๊จงแกก็รู้สึกว่า เหลือเวลาเยอะนะครับแต่ว่าหนี้ของแกเนี่ยก็ยังเหลืออยู่เยอะเช่นกันนะครับ แกก็เลยไม่อยากกลับบ้านไปนอนพักแล้วอยากจะหาอะไรขายเพิ่มนะครับ ทีนี้อยู่มาวันหนึ่งครับเจ๊จงเนี่ยได้ไปซื้อข้าวหมูทอดมากิน พอเปิดกล่องมาเนี่ยเห็นหมูทอดก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราเนี่ยก็ทำแบบนี้ได้เหมือนกันนี่นา นะครับก็เลยลองทำหมูทอดดูแต่ว่า ก็มีการลองทำหมูทอดเนี่ยให้แตกต่างจากคนอื่นนะครับแล้วก็เอามาทดลองขายขายไปขายมาครับลูกค้าติดใจนะครับติดใจขนาดที่ว่าหลังๆเนี่ยก็เลยเลิกขายบุฟเฟ่ไปเลยขายแต่หมูทอดเนี่ยอย่างเดียวนะครับก็เป็นที่มาของชื่อเจ๊จงหมูทอดนะฮะ ร้านอาหารตามสั่งของเจ๊จงเนี่ยครับ ก็เน้นที่ราคาถูกนะครับแล้วก็เติมข้าวได้ฟรีเลยนะครับแถมถ้าเกิดใครไม่อิ่มเนี่ยยังมีกล้วยให้กินฟรีต่างหากน้ำเย็นก็กินฟรีเหมือนกันนะครับ ก็คือเหมือนกับว่าลูกค้าหลักเนี่ยเป็นคนที่มีรายได้น้อยนะครับแล้วเจ๊จงเนี่ยเคยลำบากมาก่อนก็เลยอยากจะช่วยนะครับคนที่กลุ่มเป็นที่เป็นรายได้น้อยนะฮะ ทำจนธุรกิจดีขึ้นเรื่อยๆเนี่ยครับก็มีคนที่มาติดต่อชวนให้ไปเปิดนะครับในห้างแต่ว่า เจ๊จงเนี่ยก็ไม่ได้ไปเพราะว่าติดที่เรื่องของราคานะครับเพราะว่าเจ๊จงเนี่ยแกยืนยันว่า ทุกๆสาขาเนี่ยต้องขายราคาเดียวกันก็คือราคาถูกมากนะครับ คุณกรณ์นะครับก็ได้สรุปในเรื่องของเคสของเจ๊จงเนี่ยครับว่า ร้านเจ๊จงเนี่ยมีลักษณะมีจุดเด่นก็คือการที่เจ๊จงเนี่ยเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับลูกค้านะครับแล้วก็ รู้ความต้องการของลูกค้าในอย่างแท้จริงเลยนะฮะ จนถึงขนาดที่เรียกได้ว่าเป็นความจงรักภักดีที่มีต่อลูกค้าเลยนะครับอย่างที่เล่าไปแล้วว่ามีห้างมากมายเลยมาชวนให้เจ๊จงเนี่ยไปเปิด ร้านขายอยู่บนห้างนะครับแต่ว่าเจ๊จงเนี่ยแกก็ยังยืนยันว่า แกต้องขายข้าวแกงเนี่ยในราคาที่เท่ากันนะครับสุดท้ายก็เลยไม่ได้ไปเปิดนะครับ ผมเนี่ยชอบประโยคนึงของเจ๊จงมากๆเลยนะครับที่เจ๊จงแกพูดว่า จริงๆแล้วเนี่ย เงินไม่ได้สำคัญกับเรามากมาย ก็มีบ้างที่เงินเนี่ยสำคัญ แต่ที่สำคัญกว่าก็คือความสุข ตัวเจ๊จงเนี่ยเคยทุกข์มากทุกข์แบบนอนไม่หลับเลยเพราะว่าอยากให้ได้กำไรเยอะๆก็เลยกลับมาคิดว่าทำไมเราต้องดิ้นรนแบบนี้ด้วย จริงๆเอาแค่พอ มีความสุขเนี่ยไม่ดีกว่าเหรอนะครับอันนี้ก็คือเป็นเรื่องราวของเจ๊จงหมูทอดนะครับที่ อ่านแล้วก็รู้สึกน่าสนใจมากๆเลยนะครับคือ ขายในราคาที่ถูกแล้วก็ยังขายราคานี้อยู่นะครับไม่ได้แบบจะเอากำไรมากแต่ก็จริงๆแกก็มีรายได้เยอะมากนะครับ คนที่สองครับชื่อว่าคุณบอยท่าพระจันทร์นะครับคุณบอยหรือว่าชื่อจริงว่าคุณ อรรถวัฒน์ สิริสิทธงชัยนะครับแต่ว่าจะทุกคนจะรู้จักกันในชื่อของบอยท่าพระจันทร์นะครับเป็นเซียนพระพันล้านนะครับ คุณบอยมีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับมาฟังกัน ชีวิตม.ม.ต้นของคุณบอยเนี่ยครับก็เรียกได้ว่าเป็นเด็กที่เกเรมากเลยนะครับ จนอยู่มาวันนึงนะครับได้มีโอกาสไปบวชเณรนะครับขนาดไปบวชเณรเนี่ยก็ยังเกเรอยู่นะครับก็ เป็นเณรนะครับแต่ก็ยังมีต่อยกันด้วยนะครับ แต่ว่าการที่ได้ไปบวชเณรเนี่ยครับก็เลยทำให้รู้จักกับพระเครื่องนะครับก็คือมีเพื่อนเพื่อนเณรด้วยกันเนี่ยแหละนะครับคุยกันเรื่องพระเครื่องพอสึกออกมานะครับก็ยัง แก๊งของเพื่อนเพื่อนเณรเนี่ยครับก็ยังบ้าพระเครื่องกันอยู่นะครับ ทีนี้คุณบอยเนี่ยไม่มีไม่มีพระเลยก็เลยไปขโมยอากงมานะครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็ ยังไปซื้อหนังสือพระมาอ่านด้วยนะครับหนังสือพระที่ซื้อสมัยนั้นเนี่ยเขาแถมพระด้วยนะครับก็เลย ซื้อหนังสือพระเรื่อยๆเนี่ยก็เลยมีพระเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ ส่วนเพื่อนเนี่ยที่เป็นเพื่อนเณรกันมาเนี่ยครับก็สักพักหนึ่งก็เลิกเล่นกันไปหมดละแต่คุณบอยเนี่ยก็ยังเล่นพระต่อนะครับ พักหลังครับไปขโมยพระมาจากอากงแล้วอากงเนี่ยจับได้นะครับทีนี้อากงเนี่ย พอเห็นหลานสนใจใช่ไหมครับแต่ว่าไม่มีคนอื่นเลยที่สนใจอากงแกก็เลย ยกให้คุณบอยเนี่ยหมดเลยร้อยกว่าองค์คุณบอยเนี่ยบอกว่าตอนนั้นเนี่ยดีใจมากๆเลยรวมกับที่คุณบอยเนี่ยแกมีอยู่แล้วเนี่ยก็คือเป็นพันองค์เลยนะครับ อยู่มาวันหนึ่งนะครับ คุณบอยเนี่ยไปค้นกองพระของอากงแล้วเจอพระที่เรียกว่าพระสมเด็จ ซึ่งในหนังสือเนี่ยบอกว่าราคาเนี่ยเป็นหลักแสนหรือว่าหลักล้านได้เลยนะครับคุณบอยเนี่ยแกก็เลยส่องทุกวันเลยนะครับแล้วก็ คิดว่าเนี่ยพระสมเด็จองค์เนี้ยเป็นของแท้แน่ๆเลยเกิดแน่ๆแล้ว ก็เลยเดินไปที่ตลาดท่าพระจันทร์เป็นครั้งแรกนะครับแล้วก็ไปยื่นพระองค์เนี้ยให้กับเซียนพระเนี่ยดู เซียนพระก็เลยถามว่า ไอ้น้องเท่าไหร่ ห้าหมื่นขายไหม นะครับ แสนหนึ่งขายไหม ห้าแสนขายไหมนะครับคุณบอยเนี่ยแกก็ตกลงที่ ห้าแสน นะครับเซียนพระก็เลยยื่นพระคืนให้แล้วก็บอกว่าไอ้น้องไปเล่นที่อื่นไปพระน้องเก๊กระจอกนะครับสรุปก็คือเขาว่าแกล้งนะครับแล้วก็พระสมเด็จที่คุณบอยมีเนี่ยมันเป็นของปลอมนะฮะ คุณบอยแกก็ยังติดใจอยู่นะครับก็เลยเอาไปให้อีกร้านนึงเนี่ยดู อีกร้านนึงเนี่ยเขาหยิบมาปุ๊บเขาก็บอกว่ามันผิดเนื้อผิดพิมพ์นะครับแล้ว เซียนพระที่ร้านนั้นเนี่ยเขาก็ไม่ส่องเลยนะครับเขาบอกว่าคือคนที่ชำนาญเนี่ยเขาดูพิมพ์ปุ๊บเขาจะรู้แล้วว่ามันเป็นของปลอมไม่ต้องหยิบมาส่องหรอกนะครับแต่ถ้าพิมพ์ถูกเนี่ยเขาถึงจะมาส่องดูเนื้อนะครับดูอายุของ เนื้อพระอะไรประมาณนี้ครับ คุณบอยเขาก็เล่าว่าตอนนั้นเนี่ยเขารู้สึกเสียหน้ามากเลยนะครับแล้วก็คิดในใจว่ากูเนี่ยต้องชนะให้ได้ก็ชนะก็คือเหมือนกับ ต้องหาพระจริงมาเล่นให้ได้นะครับ เขาก็เลยเก็บเงินนะครับ เก็บเงินค่าขนมเก็บเงินที่ได้มาเนี่ยซื้อพระสะสมไปเรื่อยๆเลย นะครับแต่ว่าสุดท้ายสุดท้ายแล้วเนี่ย พระที่มีเนี่ยก็เป็นพระปลอมหมดเลยครับ ก็เลย หลังจากนั้นเนี่ยก็เลยคิดว่าจะเลิกเล่นละนะครับแต่ว่าก่อนจะเลิกเนี่ยขอไปซื้อพระแท้มานะครับมาเช่ามาเพื่อที่จะสวมเนี่ยสักองค์หนึ่งก่อนนะครับ ทีนี้พอ หลังจากวันนั้นมาเนี่ยครับที่ได้ไปซื้อพระแท้มาเนี่ยเขาก็เริ่มเรียนรู้แล้วว่า เขาต้องเริ่มจากการที่มีพระแท้ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆเข้ามาสู่ในวงการนะครับ หลังจากนั้นนะครับคุณบอยเนี่ยด้วยความที่ชอบนะครับชอบเล่นพระมากไปที่ร้าน พระที่ท่าพระจันทร์บ่อยนะครับก็เลยได้ไปทำงานในร้านร้านหนึ่งที่ท่าพระจันทร์นะครับ ก็ต้องเล่าก็ก็ต้องบอกเลยว่าช่วงนั้นช่วงชีวิตนั้นของคุณบอยเนี่ยแกบ้าพระมากนะครับ ลองนึกดูครับว่าเป็นเด็กวัยรุ่นสมัยก่อนแต่ว่า มีรูปพระเครื่องเนี่ยเต็มห้องเลยนะครับจนคุณแม่ของคุณบอยเนี่ยหาว่าคุณบอยเนี่ยเป็นบ้าไปแล้วนะฮะ คุณบอยเขาก็เล่าว่าเขาเนี่ยมีจุดเด่นก็คือจำพระได้เร็วนะครับ คุณบอยนะครับก็ได้เล่าต่อว่า มีครั้งหนึ่งนะครับได้พระที่ชื่อว่าพระชัยไตรภพมานะครับ ซื้อมาเนี่ย สองพันห้าร้อย นะครับ ซื้อแล้วก็เลย จะเอามาขายที่ท่าพระจันทร์นะครับ บอกคนที่ร้านนั้นนะไปว่า ซื้อมา สี่พันห้าร้อย นะครับก็คือบวก บวกไปละ สองพัน นะครับ แต่ว่าไปบอกขายเนี่ยในราคา ห้าพัน สรุปว่า คนที่ท่าพระจันทร์เนี่ยเขาก็ซื้อไปในราคา สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ทีนี้ประเด็นมันอยู่ที่ว่าพอคุณบอยขายไปปุ๊บเนี่ยครับ เซียนพระคนนั้นเนี่ยเขาโทรหาลูกค้าของเขาทันทีเลยว่ามีพระชัยไตรภพสภาพดีขายเอาไหม หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับคุณบอยเขาก็เล่าว่าตกใจมากเลยว่าแบบ โอ้โหโทรกันต่อหน้าต่อตาเลยแล้วแบบอัพราคาขึ้นเป็นเป็นหมื่นเลยนะฮะ เซียนพระคนนั้นเนี่ยเขาก็ บอกว่าเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าตกควายนะครับก็คือ คุณบอยเนี่ยเอามาขายผิดราคานะครับแล้วสรุปเซียนพระคนนั้นเนี่ยเขาก็ขายพระชัยไตรภพของคุณบอยเนี่ยได้ในราคา หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ แล้วเขาก็พูดต่ออีกว่า เรื่องของพระเนี่ยมันอยู่ที่ทางนะครับอยู่ที่ทางก็คือ การที่จะขายพระได้ราคาเนี่ยมันอยู่ที่ชื่อเสียงของคนขายด้วยนะครับคุณบอยเนี่ยไม่มีทางขายได้ในราคานี้หรอกนะครับ คุณบอยเขาก็เล่าต่อว่าช่วงที่เขาเรียนอยู่เนี่ยครับ ในช่วงปวสเนี่ย ไอ้ปวชนะครับเขาหาเงินได้เยอะมากเลยนะครับก็คือซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปอย่างเงี้ยครับไปเรื่อยๆเก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็หลังๆมาเนี่ยเขาก็หันมาเล่นเหรียญนะฮะ สมัยนั้นเนี่ยสมัยที่คุณบอยแกเพิ่งเริ่มดังเนี่ยครับไม่มีอินเทอร์เน็ตนะฮะการจะหาความรู้เนี่ยเรื่องพระเนี่ยหาได้แค่ในหนังสือ มันก็เลยทำให้ไม่มีใครเนี่ยรู้จริงนะครับอย่างเรื่องเหรียญเนี่ย คุณบอยเขาก็เล่าว่าการที่จะรู้ได้ว่าเหรียญเนี่ยมันเป็นเหรียญจริงหรือว่าเหรียญปลอมเนี่ยมันต้องไปศึกษาเลยว่าเครื่องจักรที่ผลิตเหรียญในยุคนั้นเนี่ย มันเป็นแบบไหนถึงจะรู้ว่าเหรียญนั้นเป็นเหรียญแท้หรือเปล่า พอเรารู้มากก็คือเราเนี่ยได้เปรียบคนอื่นนะครับ ทีนี้คุณกรณ์นะครับเขาก็ถามว่า พระเครื่องเนี่ยมันมีใบรับรองหรือเปล่านะครับคุณบอยเขาก็ตอบว่ามี คุณบอยเนี่ย ก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมการเหมือนกันนะครับ แล้วก็ คุณบอยเนี่ย นะครับหลังจากที่อยู่ในวงการพระเครื่องมานานเนี่ยคนเนี่ยให้ความเชื่อถือมากนะครับ ถึงขนาดที่คุณตัน ภาสกลนทีเนี่ยครับเคยพูดไว้ว่า แสดงว่าทุกวันเนี้ย เหรียญไหนมันจะแท้หรือมันจะปลอมเนี่ยอยู่ที่มึงคนเดียวเลยสิถ้าเกิดมึงบอกว่าจริงเนี่ยมันก็คือเหรียญจริงอะไรประมาณนี้นะครับ คุณกรณ์นะครับเขาก็ได้เล่าต่อว่า คุณบอยเนี่ย เขาคิดว่าวงการเนี้ย อาจจะมีเงินที่หมุนเวียนอยู่ในวงการเนี้ยปีนึงเนี่ยประมาณแสนล้านเลยนะครับแสนล้านบาทเนี่ยมันเท่ากับยอดของการส่งออกข้าวของประเทศไทยเลยนะฮะ ที่น่าสนใจมากกว่านั้นครับก็คือธุรกิจพระเครื่องเนี่ยครับมันมีแต่ในไทยเท่านั้นเองนะครับแล้วพระเนี่ยก็เป็นพระไทยทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าว่ากันตามหลักของเอ่อธุรกิจเนี่ยยิ่งตลาดมันเป็น imperfect นะครับก็คือเป็นตลาดที่ไม่สมบูรณ์เนี่ยมากแค่ไหน โอกาสที่จะรวยเนี่ยก็ยิ่งมากนะครับตลาดไม่สมบูรณ์ก็คือข้อมูลเนี่ยมันไม่ทั่วถึงคนเนี่ยเข้าถึงข้อมูลได้ไม่เท่ากันนะครับดังนั้นใครที่มีข้อมูลมากก็ได้เปรียบนะครับเหมือนเคสของคุณบอยนะครับ แล้วก็การที่คุณบอยเนี่ย ถึงขนาดกลายเป็นผู้ที่กำหนดมาตรฐานให้วงการพระได้เนี่ย อันเนี้ยมันก็คือเหมือนกับว่าเป็นผู้คุมตลาดไปได้แล้วแบบไกลๆเลยนะครับ แล้วคุณกรณ์เนี่ยครับเขาก็วิเคราะห์ต่อว่า ลองนึกดูว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ย มาตรฐานเนี้ยที่เป็นการรับรองวงการการรับรองพระเครื่องเนี่ยว่าแท้หรือไม่แท้เนี่ยมันเป็นที่ยอมรับเนี่ย แล้วเกิดต่างชาติเนี่ยเขาสนใจขึ้นมาเนี่ย มันอาจจะกลายเป็นอีกของสะสมหนึ่ง ก็ได้นะครับนอกจากพวก ภาพของศิลปินหรือว่าเครื่องลายครามของจีนเนี่ยที่นักสะสมระดับโลกเนี่ยเขาสนใจก็เป็นได้แล้ว ลองนึกดูครับว่าโอกาสแล้วก็เงินทองเนี่ยมันจะไหลเข้ามามากมายขนาดไหนนะครับ คนที่สามครับคนสุดท้ายก็คือดร.สมไทยวงเจริญนะครับดร.สมไทยเนี่ยเป็นเจ้าของกิจการโรงแยกขยะวงพาณิชย์นะครับโดยที่ดร.สมไทยเนี่ยถูกเรียกว่าราชาขยะนะครับโดยที่ดร.สมไทยเนี่ยเป็นเจ้าของสโลแกนก็คือขยะเนี่ยคือทองคำนะครับ คุณสมไทยเนี่ยครับก็เริ่มเล่าชีวิตของตนเองนะครับตั้งแต่ช่วงอายุสิบห้าปีเนี่ยก็ได้ออกมาทำมาหากินเองแล้วนะครับโดยที่จบแค่มศสามนะฮะ คุณสมไทยเนี่ยครับเขาเล่าว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบเรียนหนังสือเลยทั้งทั้งที่พี่น้องเนี่ยมีอยู่ด้วยกันเก้าคนเนี่ย เรียนเก่งหมดเลยคนอื่นเนี่ยนะครับและปัจจุบันเนี่ยก็เติบโตในหน้าที่การงานได้เป็นอย่างดีนะครับเป็นทั้ง อธิบดีก็มีเป็นรองอธิการบดีก็มีนะครับมีเพียง ดร.สมไทยคนเดียวเท่านั้นที่ออกมาทำมาหากินแล้วก็ไม่ได้เรียนหนังสือนะครับ ช่วงสมัยวัยรุ่นเนี่ยก็ทำมาเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นขายเสื้อผ้า ขายลอตเตอรี่ขายหนังสือพิมพ์ขายยาขายหอมขายกระเทียมนะครับทำมาหมดแล้ว นะครับวิธีการของดร.สมไทยเนี่ยก็คือ อะไรทำแล้วไม่ work เนี่ยเขาก็จะรีบเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนไปเรื่อยเลยนะครับจนวันหนึ่งเนี่ยมาไหว้พระ แล้วไปเจอป้าคนหนึ่งนะครับขี่สามล้อมาพร้อมกับขยะเต็มคันรถเลยนะครับ ดร.สมไทยเนี่ยก็คิดในใจว่าเอ๊ะป้าแกสติดีหรือเปล่า ป้าก็เลยบอกว่าคนที่สติไม่ดีเนี่ยไม่ใช่ป้าหรอก แต่ว่าเป็นดร.สมไทยต่างหาก ของพวกเนี้ย ก็คือขยะพวกเนี้ย ไม่มีใครไม่มีใครเอาเลยนะครับ ก็มีแต่ป้าเนี่ยแหละเก็บมาแล้วแถมยังมีคนเอามาเติมให้ทุกๆวันเลยนะครับป้าเนี่ยทำหน้าที่แค่แยกของแล้วก็เอาไปขายนะครับ โดยที่ถ้าเกิดว่าเต็มรถของป้าเนี่ยจะขายได้ถึงสองร้อยบาทเลยทีเดียวนะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าในสมัยนั้นเนี่ยสองร้อยบาทเนี่ย มันมากขนาดไหนก็คือทองเนี่ยครับบาทนึงเนี่ย ราคาแค่สี่ร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับแถมการ ขายขยะเนี่ยเงินที่ได้รับมาก็เป็นเงินสดอีกต่างหากนะครับ ตอนนั้นเนี่ยดร.สมไทยอายุ สิบแปดปีนะครับก็เลยเริ่มเก็บขยะเนี่ยไปขายบ้างนะครับ ทีนี้ก็เจออุปสรรคครับอุปสรรคสำคัญเลยก็คือครอบครัวครับ พ่อแม่เนี่ยถึงขนาดตัดลูกตัดพ่อกันเลยนะครับเป็นเวลาสามปีเพราะว่า คิดว่าเราบ้าไปแล้วนะครับก็คือคิดว่าตัวด็อกเตอร์เนี่ยบ้าไปแล้วพี่น้องคนอื่นเนี่ยเรียนหนังสือกันแถมยังเรียนเก่งมากด้วยแต่ว่าตัวด็อกเตอร์สมไทยเนี่ยกลับมาเก็บขยะขายนะครับก็เป็นที่น่าอับอายของครอบครัวแล้วก็วงตระกูลมากเลยนะฮะ ตัวด็อกเตอร์เนี่ยเขาก็คิดเอาไว้ว่า เขาเนี่ยขอเวลาพิสูจน์ตัวเองสามปีนะครับ ช่วงแรกๆเนี่ยก็ประสบปัญหาครับในการทำอาชีพเก็บขยะมาขายก็คือ ไม่ค่อยมีคนมาขายเท่าไหร่นะครับเพราะว่าคนไทยเนี่ยเขามีค่านิยมก็คือจะไม่ขายของเก่ากินกันเพราะมันเสียศักดิ์ศรีจะมีก็แต่คนที่บ้านจนๆเนี่ยที่เอาของเก่ามาขายนะครับ ด็อกเตอร์เนี่ยเขาก็เลยคิดกุศโลบายนะครับโดยการที่เอา ชามตาไก่นะครับมาแลก ขยะนะครับหรือว่าแลกไข่บ้างนะครับก็คือเหมือนกับ ไม่ได้เอามาขายโดยตรงแต่ว่าเอามาแลกของนะครับ สมัยนั้นเนี่ยนานมาแล้วเนี่ยยังไม่มีใครรู้จักเลยคำว่ารีไซเคิลนะครับหรือว่าแบบโลกร้อนอะไรพวกนี้ยังไม่มีใครรู้จักเลยนะครับ หลังจากนั้นมาเนี่ยด็อกเตอร์เขาก็เริ่ม จ้างคนเพิ่มนะครับเพราะว่ากิจการเนี่ยก็เริ่มดีขึ้น หลังจากที่ใช้แรงก็เปลี่ยนมาใช้สมองนะครับแล้วก็ หลังๆมาก็เลิกที่จะไปแบกพวกของพวกนี้เองนะครับ ด็อกเตอร์ก็เล่าต่อว่าคนเนี่ยรังเกียจคนที่รับซื้อขยะเพราะว่าแต่งตัวมอมแมม ลูกของคนเก็บขยะเนี่ยก็อายเวลาไปโรงเรียนนะครับเพราะว่าพ่อเนี่ยทำอาชีพเก็บขยะ ด็อกเตอร์เนี่ยเขาก็เลยมีการยกระดับอาชีพของตัวเองขึ้นนะครับโดยที่แต่งตัวนะครับแล้วก็ ผูกเนคไทใส่สูทนะครับ พอมีความน่าเชื่อถือเพิ่มขึ้นก็มีเครดิตนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการสร้างระบบให้กับโรงงานนะครับที่เป็นโรงงานแยกขยะนะครับ คุณกรณ์เนี่ยก็ได้มีการสรุปเคสของดร.สมไทยนะครับเอาไว้ว่า ด็อกเตอร์เนี่ยเป็นเหมือนกับ เป็นสัญลักษณ์ของอุตสาหกรรมขยะรีไซเคิลเลยทีเดียวนะครับ และเนี่ยก็คือลักษณะสำคัญเลยของ Entrepreneur ที่ประสบความสำเร็จก็คือ ไม่สามารถที่จะแยกตัวธุรกิจเนี่ยกับตัวเองเนี่ยแยกกันแทบไม่ออกเลยนะครับ นึกภาพเหมือนกับบิลเกตกับ Microsoft นะครับ หรือว่าคุณตันกับชาเขียวนะครับคล้ายๆกันพวกนี้เป็น Entrepreneur ที่ ประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็อาชีพเก็บขยะเนี่ยมันไม่ได้เป็นอาชีพใหม่เลยแต่ว่าตัวดร.สมไทยเนี่ยมีวิสัยทัศน์ต่อธุรกิจแล้วก็ มีการสร้างนะครับความแตกต่างของธุรกิจขึ้นมานะครับอันนี้ก็เป็น สามคนที่ที่ผมอ่านแล้วผมชอบนะครับก็เลยหยิบยกมาเล่าให้ฟังนะครับก็ต้องบอกว่า ยังมีอีกหลายเรื่องราวเลยที่น่าสนใจนะครับยกตัวอย่างเช่น โรงเรียนกวดวิชา N-Concept นะครับบริษัท Ensogo นะครับที่โด่งดังในสมัยหนึ่งนะครับหรือแม้แต่ร้านขนมหวาน After You นะครับแล้วก็เว็บไซต์ตลาด ดอท คอม นะครับ เล่มนี้เนี่ยถ้าใครนะครับคุณผู้ฟังคนไหนอยากมีความฝันที่อยากจะเป็น Entrepreneur เนี่ยผมบอกเลยครับว่าถ้าอ่านจบแล้วเนี่ยโอ้โหไฟลุกท่วมแน่นอนเลยนะครับแล้วก็คุณกรณ์เนี่ย วิเคราะห์ในมุมมองของธุรกิจเนี่ยได้ดีมากๆเลยนะครับ ท้ายเล่มเนี่ยก็ยังมีบทสัมภาษณ์ของ commentator ดังๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ธัญวัฒน์นะครับ ดร.การดีนะครับแล้วก็อาจารย์วีระธีรพัฒน์ด้วยนะครับ ก่อนจะจบนะครับในส่วนท้ายของเล่มเนี่ย คุณกรณ์ก็ยังได้สรุปสิ่งที่ได้จากการสัมภาษณ์เหล่า Entrepreneur ต่างๆนะครับเป็นข้อๆนะครับก็คือ หนึ่งนะครับ ต้องคิดให้ไวแล้วก็ทำให้จริงนะครับก็คือทำ มีการคิดแบบเป็นขั้นเป็นตอนแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยต้องลงมือทำจริงๆนะครับ ข้อสองอย่ารอครับให้ทำเลยนะครับ ข้อสามเนี่ยอย่าไปกลัวว่ามันจะล้มนะครับ สี่นะครับ คิดเผื่อไว้ด้วยว่าถ้าเกิดล้มเนี่ย แล้วจะสู้รอบสองได้ยังไงนะครับก็คือเหมือนมีแผนสองนั่นเองนะครับ ห้านะครับกิจการคือชีวิตนะครับ ให้สนุกกับงานนะครับแล้วก็สนุกกับสิ่งที่เราเนี่ยมี passion อยู่พวกนี้มันจะเป็นแรงขับดันให้ เราเนี่ยผ่านอุปสรรคที่ยากลำบากไปได้นะครับ ข้อหกครับอย่าลืมเรื่องของกำไร ข้อเจ็ดให้หา mentor นะครับแล้วก็ partner นะครับที่ดี สิ่งพวกนี้สำคัญมากในโลกของธุรกิจนะครับเพราะว่าการทำธุรกิจ โดยการตั้งธุรกิจขึ้นมาเองเนี่ยมันยากเราก็ต้องใช้เวลานะครับ mentor แล้วก็ partner เนี่ยช่วยเราได้มากๆเลย สุดท้ายข้อแปดครับก็คือมีเป้าหมายแต่ว่าต้องยืดหยุ่นได้นะครับก็คือต้องมีการปรับตัวนะครับแล้วก็เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาเลยเพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่สำคัญนะครับ อันนี้ก็จบเนื้อหาของเล่ม หนังสือนะครับกล้าลุยไม่กลัวล้มนะครับเล่มนี้พิมพ์ออกมานานแล้วแต่ว่า เนื้อหาก็ยังน่าสนใจอยู่นะครับอย่างที่บอกไปว่าถ้าใครเป็นใครมีความฝันอยากเป็น Entrepreneur เนี่ย เล่มนี้แนะนำมากๆเลยนะครับ สุดท้ายก่อนจะจบนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขในการอ่านหนังสือที่ชอบแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ